มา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  มา ไป อืม ไป ครับสวัสดีครับ วันนี้คุณยาย เดินมาชมน้ำท่วมนะครับ เดินออกกำลังกายช่วง เช้านะครับ คุณยายก็เดินชมดูนะครับ ครับวันนี้ก็กราบสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็เนื่องจากคุณยายเดิน ชม สถานที่ น้ำท่วมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะท่วมแล้วนะครับ ขอท่านแม่ๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ กับช่องคุณยายทองพูนใจดี วันนี้คุณยายเดินเล่นนะครับออกกำลังกายนะครับ วันละนิดวันละหน่อย นะครับ ไปยายไป นี่คุณยายก็เดิน ฝนไม่ตกนะครับ ช่วงวันที่ สิบเก้า วันนี้นะครับ วันอังคารนะครับ คุณยายเดินเล่นสักนิดหน่อยนะครับ ช่วงบ่ายคุณยายก็จะทำการไลฟ์ นะครับ การไลฟ์สดผลไม้ ขายผลไม้ให้กับคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ก็เนื่องจากผลไม้ก็ไม่มีเยอะวันนี้สำหรับวันอังคารจะเอาไปช่วงรอบบ่ายนะครับ เนี่ยพาคุณยายเดินเล่นมาออกกำลังกาย ดูน้ำท่วมนะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้แหละครับ เป็นน้ำที่ท่วมนะครับ นะครับ เดินไปไหนนะ อืม ครับ ยายก็เดินเล่นนะครับ ดูนะครับ สถานการณ์ตรงนี้นะครับ ก็ท่วมหมดแล้วนะครับ มามามาเบนมา เอ๊ะ มานี่มา มามามา เบนมาเร็ว มาอย่ามา ดูไปตรงไหนพื้นที่ตรงนี้ก็มีแต่น้ำท่วมหมดแล้วนะครับ นะครับ อ่า ลงกินน้ำเลยอะไรมา อืม อืม ยายมากินน้ำนะครับ ครับกราบสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ก็ช่วงบ่ายคุณยายก็จะทำการไลฟ์สดครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ดูท่านแม่ๆท่านใดที่เข้า ชมคลิปนี้นะครับ พาคุณยายลงเดินเล่นนะครับ ก็ น้ำสงสัยจะไม่อาบนะครับ ช่วงนี้หนาวนะครับ คุณยายนะครับ ก็แก่แล้วก็ นะครับแก่แล้วก็ไม่ค่อยจะอาบถ้าช่วงหนาวนะครับ นะครับดูนะครับ แต่สะพานตรงนี้ก็ใกล้จะจุแล้วนะครับ นะครับ น้ำไหลเชี่ยว